สวัสดีครับ นี่ร้านแอร์เมจิกช็อปครับ นี่แอร์เขาโชว์ครับ นี่หน้าร้านครับมาดูในร้านกันนะครับ ร้านจะมีนี่ครับนี่ของเพย์สามครับ นี่ครับเพย์สาม นะครับมาเล่นเกมครับรองรับครับ ใครมารอรอในเนี่ยครับรอร้านครับ นี่มีหมวกนะครับ หมวกวอโซ่นี่หมวก top hat ครับ นี่ครับ top hat ความเป็นกลครับ นี่มีซูเปอร์เซนก นี่ครับหลายอย่างครับ นี่ตัวโชว์นะครับ ถ้ามีของอยู่หลังร้านนะครับ นะครับ อันนี้คือไม้เท้า อันนี้คือซอมบี้เอ้ยมือผีครับ นี่ครับ นี่มือผีคือตัวนี้ นะครับ นี่เล่นกับตัวนี้คือผ้าอุปกรณ์ครับ Devil Stick ก็มีครับ แต่ว่า โยนลูกบอลสามลูกยังมีโต๊ะเล่นกลนี่สังถังเสกร่มครับ ถังร่มนี่เป็น stand stand สองแบบ อันนี้ก็คือผ้าคลุม วิกวอโซ นะครับวิกวอโซ เรามีเราจำหน่ายครับวิกวอโซทุกสีนะครับ นี่อุปกรณ์มายากลครับ ตอนนี้เหลืออุปกรณ์ลดน้อยลงครับ เพราะว่า เราได้ทำการลดล้างสต็อกไปนะครับ ก็เลยอุปกรณ์ลดน้อยลงนะครับ นะครับ อันนี้คือโต๊ะเช็คเงินนะครับ เช็คบิลที่จะมาซื้อของนี่คือ ให้เล่นเกมนะครับ เวลามารอนานๆครับเล่นเกมเป็น เพย์ สามนะครับ เพย์ สาม PlayStation สาม นี่ครับอุปกรณ์เงินครับแล้วยังมีตู้แบบตัวอยู่แต่อยู่ด้านหลังนะครับ
เราไป เดี๋ยวเราไปหารอ
นะครับก็มีอีก
เขาถ่ายวิดีโอ
นะครับมันมีแอร์เย็นครับ สบาย เห็นนะครับ มาถ้ามาไม่ถูกครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ แอร์ตัวตลกนะครับ ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดครับ หมู่บ้านวังทอง ตรงมาสุดนะครับบ้านเลขที่หกสามห้าครับ โอเคครับขอบคุณครับ จากร้าน Air Magic Shop ครับ